ไทยชนะแล้วยังไงต่อ
เข้าชิง
อ่ะชิงแล้ว
วิ่งชนกองหลัง แบบ
สุดยอดครับ
ตาย กองหลัง
วิ่งครับ <laughs> วิ่งชนและมึงไงต่อ
ตาย
ชน ฟุตบอล
topic ฟุตบอล
ฟุตบอลฟุตบอล
ฟุตบอลไทย
ครับผม
เอานี้เลย
ครับ
ไทยแลนด์
ใครยิงประตูได้
ทำไมคำมันคุ้นๆวะ
ศศลักษณ์
นี่มันฟุตบอลไทย
ใคร
ศาสนาไม่ได้มานะ
เอาเหรอ
มันแบ็กซ้าย
อ้าวเหรอ
นี่ทีมไหน
ทีมชาติไทยนั่นแหละ
เอ้ยแต่เขาก็ถือว่า
ไม่ติด
ตันอยู่นะเออถือว่าเขาเป็นแบ็กซ้ายที่แน่นอยู่
สุดยอดแล้วคนเนี้ย
ย้ายไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ศศลักษณ์ประโคน
แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับแบ็กซ้ายทีมชาติเราอะไรอย่างงี้
อืม
ทีมชาติ
อืม
ต้อง
ใคร
มี ตัวดี
ซิโก้
โอ้โห
ตำนาน
50ไปแล้ว ซิโก้อะ
อันนั้นต้องให้มาดูแลแล้วมั้งไม่ได้มาเล่นเองแล้วล่ะ
ไม่ ถ้างั้น
เขาเป็น
คงต้องละเอียดแล้วล่ะ
ประธานอยู่เขาเป็นประธานอยู่นี่
มัน อ่ะขอเข้าไป อังกฤษบ้าง คิดว่าปีเนี้ย แชมป์แน่ๆไหม
อือหือคงไม่ใช่ชอช้างไม่หันอากาศโบแหวนรอเรือ
ห่างกี่คะแนนนะ
โอ้ยไม่ต้อง
ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลน่ะ
ไม่ต้องนับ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 
8 แมตช์มั้ง
กี่แต้ม กี่แต้ม
ทิ้ง ทิ้ง
กี่แต้ม
10โอ้โห ไม่ได้นับ แต่เยอะ
ไม่เยอะแล้ว เหลือถ้วยเดียวเนี่ย
เยอะ เยอะ เยอะเลย เว้นแต่จะรีรัน 95อย่างเงี้ย
จดจด
จนของมึงเนี่ย
อ่ะแล้วแมนยูแล้วล่ะ พี่โจ มีลุ้นอะไรไหม
ไม่มี
เอาช่วงนี้ได้ ลิเวอร์พูลได้ใครมาบ้างเสริมบ้างฤดูกาลหน้า
ยังไม่จบเลยจะเสริมแล้วเหรอ
เอ้า
มีแต่ย้ายออก
มันต้อง ฤดูกาลหน้าแล้วเนี่ยมันซีซั่นเนี่ยมันไม่กี่เดือนเนี่ยเดือนเดือนกว่า
มีแต่ย้ายออกไม่ใช่เหรอไม่มีใครเข้า
ก็ใช่ไงก็
ยังไม่ได้จานเลยจะรีบไปไหน
เทนล่ะ
มีตัวที่มองไว้ยัง
ไปแล้วนี่
อื
นักเตะเหรอ
ม ไม่ใช่ FSG ด้วยสิคิดแล้วไม่ออก
คืออะไรวะเอวีจี
มีตัวที่ชอบไหม ชอบชอบ ชอบชอบ
ไม่ใช่มึงอ่ะ
ชอบชอบอ่ะ มีตัวที่ชอบแล้วอยากได้
คงไม่ใช่ช้างสลอเนี่ยโทษไปกันวะ
เออ ไม่รู้
เดี๋ยว อืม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 เลย ฮือเลยฮือเลย
บอลไทยบอลไทยบอลไทย
อ่ะ
อ่ะ
เออ
บอลไทยดีกว่า
จริงๆวันเนี้ย
มันต้องเป็นบอลไทย
ไปดูนะ
แม่เยอะ
จังหวะนี้ผมต้องเอาไว้ไหมเนี่ย อ่ะเล่นต่อเพื่อความ
ตีหนึ่งไอ้เขาละอู
เพื่อความต่อเนื่อง
อืม
อืม
บอลไทย
อืม
คิดว่าวันเนี้ย แนวบุกแนวรับของเราเนี่ย
โอ้
ขนาดไหน
ยแบบ
เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ดีไม่ดีก็ได้เอา
แพทริก จ่ายด้วยซ้าย
กู กูตับสั้นเลย
ทำไม อ่ะเราไม่ว่ากันประตู
อืม
เราถือว่าประตูเขาโอเคเซฟดี
อืมอืม
อ่ะแล้วเราอันดับที่อะไหรแล้วในกลุ่ม
ยังไม่มีอันดับ
ผมเช็คอยู่เห็นอยู่นะในกลุ่ม
ถ้าเกิดแข่งแล้วอ่ะมันได้แต่ตอนนี้แต่ถ้าเราที่เราดูยังไม่มี
ช้างศึก
นัดแรก
ผมคิดว่าใครคงเป็น MPV
MVP
อืม
ถุย
มุกปะเนี่ย
อันนี้มุก
MPV MVP เอาจริงอ่ะ เป็นแบบ ใครคงเป็น Man of the Match
อ่ะแล้วพี่โจ
เจนะเจ
อื
เจเล่นดี
มอืมอืมอืม
เออผมให้ประตู ศรีลังกา
ไม่เชี่ยมันยิงตรงตัว ยิงตรงตัว
ยิงตรงตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออนักเตะเขาก็เล่นดี
แต่ก็ถือว่าชนะ
ก็ถือว่าชนะ
การ มาดามแป้งเนี่ย คัดนักเตะมา คัดนักเตะมาคัดนักเตะ
เรียบร้อย
ចូលឆ្នាំដេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែចូលឆ្នាំដេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុក
ผมก็ตะล่อมนักเตะอยู่ตั้งนาน
เออรู้รู้รู้
ก็ตายเอง
อืม
คอช
หมดเวลา
จะลุกจะรับอะไรมันอยู่ที่คอช
อ่ะพี่โอ๊ต
บุก
อีกคำหนึ่ง
VAR
นี่ ของผมตำนาน
อืม
ไม่มี
โอ้ยยาก
ของผมไม่ออก
อืม
ส่ง
รับ
อืม
อืม
ยิง
เฮ้ย เหี้ย
ผิด
รู้ได้ไงวะ
ไม่ใช่ที่ใช่ไหม
เออไม่ใช่
ปิด
กูเลย ไอ้สัตว์
สุภาพหน่อย
เราต้องเป็นคนสุภาพ
คุณ
ครับ
ผม
อ่ะ
ฉัน จะถามคุณ
แว่
ว่าวันเนี้ย
คงไม่มีคำว่าว่าอยู่ในหัวกูนะ
ไม่มีมีแต่ว่าว
โอเค
ทีมชาติไทยเนี่ย เข้ารอบไหม
ไม่เข้าหรอก
เออ เกือบไป
อ๋อ
ก็บอกคำถามเดียว
ถ้าบอลไทยผมว่ายากละแคบ ไปพรีเมียร์ลีกเราก็ได้
อืม
อืม
เอารวมทั้งมันทั้งสองลีกอะทั้งนั้นมัน
อ่ะพี่โจว่า ตลาดซัมเมอร์เนี้ย เรา มีขาเข้าไหม
มีเข้าก็ต้องมีออก
ยัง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 พี่กี่ยังอย่า
ยังใจเย็นแหม
เพ่งเล็งขนาดนั้นหล่อนมีพิรุธ
เดี๋ยวก็ รู้อีก
หล่อนมี
ทนทนไปเลย
หล่อนมีพิรุธนะ
ทำไมจบทวนไปเลยเหรอ
ไปเลยเออ
ต้องทวนเลยป่ะ
เออ
สรุป ไม่ได้ดิ
อืม
จะได้แชมป์ไหม ยูฟ่า
ใคร
คุณนะ ผมไม่คิดว่าคำพูดนี้จะออกจากปากเลยนะ
ก็ต้องลุ้น
อืมใช่
รู้กับใคร รู้กับใครครับ
ไม่ใช่เป็ดแน่นอน
ก็ทีมต่างๆ ทีมต่าง
แมน แมนยูมันสายเดียวกับสเปอร์ไหม หรือคนละฝ่าย จำไม่ได้
ๆเออ
ไม่อยู่ยูโรป้าด้วย
อืม
ไม่ผมอยากรู้ว่าสองคนนี้มีโอกาสจะมาเจอกันไหมจะมาชิงกันไหม ก็พี่กี่ถามว่าจะได้แชมป์ไหมอ่ะ
ยังเหลืออยู่ไหม
อื้อหือ ตั้งแต่ พรีเมียร์ลีก
อาร์เนอร์ไหวเปล่า
ฤดูกาลแรกอย่าคิดเยอะ
อืม
มาขนาดเนี้ย ดีแล้ว แล้วเราอ่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไม่ได้นี่หนักแล้วนะ
พอ
คุณอแมนต้าไม่ไหวนะ
แล้วค่อยเริ่มใหม่ ในฤดูกาลหน้า
ก็เห็นว่าจะเอา
ฮะอะไรนะ
เห็นว่าจะเอา
เมื่อกี้บอกอะไรไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อเห็นจะอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่มี safe สุด
เหรอ อ๋อ
พี่กี่อย่าไปหลอกสิเป๋หมดแล้วน่ะ แต่ยังคุยกันไม่จบเลย
อ่ะ ดูบอลวันเนี้ยเข้ารอบไหม
อืม ผมไม่ได้ช้างมาล่ะเดี๋ยวกูเมมก่อน
ไม่ผมยังไม่รู้เลย รายการเนี้ยคือเล่นเพื่ออะไร
เอ่อบอลโลกปี 30
ใคร ใคร
ไทยไทย
ใคร
เอเชียนคัพ
ถ้าชนะล่ะ เพื่อ
เฮ้ยไป
สามแต้ม
ไม่มันมีเข้ารอบอยู่
ไม่ถึงว่า จบรายการเลยอะ
ก็
การันตีบอลโลกเหรอ
มี
เอเชียนคัพ
เอเชียนคัพมันคือเอเชียนคัพ
หมายถึงเรื่อง ranking
เล่นแรงไง
เรื่อง
และ
ranking
เล่นเล่นแรง
ใช่มันจะอยู่โถหนึ่ง
แต่ใบแดงอยู่ที่ใคร
ฝั่งตรงข้าม
ใบแดงอยู่ที่ใคร
โอ๊ต โอ๊ตจะไม่ให้กู กูไม่ตอบ
ไม่ใบแดง
อยู่ที่ใคร
ผู้จัดการทีม
ไม่เชียร์ คง
อ่ะ
ต้องมาเดาในหัวกันอีกทีเนี่ยหมดเวลายัง
10 กว่าวิอ่ะ
อ่ะ10 วิ
อ่ะยังไม่ตอบเลยเมื่อกี้นะ
สุดไทยยังไง ไทยชนะแล้วยังไงต่อ
เข้าชิง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
อ่ะชิงแล้วอ่ะชิงแล้ว
เย้ เนี่ยแหละ
ขินชานาเต็งเน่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 ง
KO.
แย่เลยวะ ชิง
เข้ารอบ
เนี่ย
เวีย
อืม
ไอ้ที่มันถามกูอ้อมอ่ะ
เออตาย
หมดเวลาแล้วไม่มี
ไอ้เหี้ย
ยังยังตกรอบเหรอ
เพราะ
ไอ้ว่าไม่รู้เลยอ่ะ
วนไปยากว่ะ
โอ้โหธงกับหน้า
มันยาก มันยาก
ไอ้ที่พูดถึงไทยไทยนี่ธงเหรอเนี่ย
ใช่
โหจะอ้อมกันใหม่ยังไงวะ
ก็ไม่รู้ก็พูดไปก่อนน่ะ
เดี๋ยว
อ่ะจะ
สระบุรี
สู้
อันนี้อะไร
แก้ว
สระบุรี
กลาส
กินเหล้า
อ่ะนี่ ถามสองคนนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่านักเตะใช่ปะ กองหน้า
ครับ นักเตะครับ
อ่ะ วิ่งชนกองหลัง วิ่งชนกองหลัง
สุดยอดครับ
ตาย กองหลัง
วิ่งครับ
มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำ
ที่ทำสถิติ
วิ่งชนและ วิ่งชนและ
ตาย
ชน
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมาเหลือใจ
ถามไวตอบไว
อ่ะ
What the fuck
วันนี้
ข่วยเอ้ย
ใครโดนใบเหลือง ใครโดนใบเหลือง
ตาย
อะไรกันมา
เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรหรอ
เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมาย
ทำไมกูไม่บอกใบแดงวะ
ใบแดง
แม่ง
อะไร
อะไรกันวะ
สรุปมึงแชมป์
เออ
ยังไม่รู้คำ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
จับมือ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
รู้จักว่าโอ้ นี่ทำลายสถิติเลยนะ
ไม่2 นาที
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้
อ่ะ
โอเค
แฮร์รี่เคนอยู่ประเทศอะไรครับ เฮียโอ๊ต
อิตาลี
ผิดเลยไอ้สัส
เยอรมัน
เอ้าเหรอ
ปีนี้ได้กี่ลูกแล้ว
หลายอยู่
แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าหรือกองหลัง
กองกลาง
กองไหน
กองหน้าหรือกองหลัง
กองไหน
กูไม่ตอบหรอกศูนย์เนี่ยเนี่ยคุณเนี่ย
จะรู้เยอะ
รู้ซะอีกเออ
ฮะ
ถ้ามันรู้เยอะ
อีกรู้ตาย <laughs> ระแวงหมดเลย
มันจะล่วง
อ๋อ
ฤดูกาลนี้ เลสเตอร์เป็นไง
เหนื่อย น่าจะไม่รอด
ลูกฟันนี่จะลอยก็ต้องเศร้าสิเนาะ
แมนยู แมนยูอะ
ไม่เหลือ
ทำไมมองกูขนาดนั้น
ไม่พูด
ฤดูกาลเนี้ยบรูโน่เฟอร์นันเดส ยิงประตูได้เยอะไหม
เยอะมาก
เรื่อยๆนะ
ตาย ประตูเหรอ ยิงประตูได้เยอะไหม อะไรวะยังไม่ได้อะไรกับเขาเลยเนี่ย
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง
นอกจากยิงประตูแล้ว ทำอะไรบ้างครับ ฟรีคิกดิ ฟรีคิก ฟรีคิก ฟรีคิก
รักครอบครัว
ฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลฟรีคิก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 
บูโน่ รักครอบครัว
ฟรีคิกฟรีคิก
แม็กไกว
อืม
ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด มันเหมาะตรงไหน
มง
ปีก
お前はもう死んでいる。
เรียบร้อย
อ่ะ
何？王は匠できぜぶ。
ปีกเหรอ
KO.
คุยกันอยู่สองคนนะ มามอบ
แม่ง
ปีก
ไปมอบแชมป์ให้พี่โจอีกแล้วนะ
คิดว่าแม็กไกวร์ครับ ยืนตำแหน่งไหน เหมาะที่สุด
ปีก
เซนเตอร์
ตัวท้าย สกัด ลูกคอร์เนอร์เตะมุม
30 วินาทีสุดท้าย
แมนยู ฤดูกาลนี้
10 วินาทีสุดท้ายครับ
คิดว่าเป็นไง
รอดแน่นอน
10 วินาทีสุดท้าย5 4
ไอ้เหี้ย
กูกดดันเพราะมันเนี่ยแหละ
3 2 2 1
รำคาญ
โอเคอ่ะ
ลืมไปเลย
ยากว่ะ
อ่ะ
คิดไม่ออกเลย
เยอะ
เยอะไหม
ไม่
อีกคำหนึ่ง
กูจำไม่ได้เหี้ย
เออมันถามกว้างกันแล้วกูก็ถ่ายก็ไม่รู้เนี่ย
เยอะแยะ
อ่ะเดาครับ
ที่บ่อยมาก
ตกรอบ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เข้ารอบ
ไม่มี
ทางแม่เลย
ได้สักอย่างเลย
เก่ง let's go
เยอะ
มา
คำซ้ำนี่เปลี่ยนไหม
อืม
เปลี่ยนได้ไหม คำซ้ำอะ
อืม
เปลี่ยนไหม
ไม่
ได้นะ
อ่ะ let's go
โอเค
ในสนามใครมีหน้าที่เป่านกหวีด
ชนะสี่ชนะสี่ไม่เอานะ อย่าบอกแล้วตายแหละ
ยัง
อ๋อ
เอาวัดใจพี่กี่เลย
ครับ
ที่พี่โจเคยถามเลยอะไอ้ทรงถนัดเท้าไหน
โอ้โห สอง
ให้เลือกเท้าใดเท้าหนึ่งซ้ายขวา
left and right
อยู่
กูไม่ตอบ แล้ว
แต่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันถนัด เท้าไหน
อ่า I know
ประตูได้จริงๆต้องได้ทั้งสองเลยเนาะ
ไม่มันจะเปลี่ยนแบบว่าบางทีแบบ
ต้องมีเท้าหลัก
เออ
ซ้ายไง
และอย่างบอลไทยวันเนี้ย
สองเท้า
ที่เราได้ประตูใช่ไหม
อืม
ลูกที่เขาไปโหม่งฟาวไหม ลูกที่เขาไปโหม่งฟาวไหม จะบอกนะตายว่าคำว่าฟาวเนี่ย
รู
ลูกเหรอ
้
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a
เพื่อจะรอบห้าแล้วผมเนี่ย
ตายเลย
ไม่ได้เลย
ฟาวไหม จะถามเมื่อกี้
ไม่
อืม เพราะ
ไม่มี VR
ทำไมถึงไม่ฟาว มันก็โดดหม่งชนมืออยู่นะ
ไม่ได้รุนแรง
หรือว่าไม่มี VR
ไม่ได้รุนแรง
ยัง
เอเชียนคัพ
อ้าว ไม่รู้
ไม่รู้
เอ้าก็ สี่ทีม คนที่เป็นแชมป์ เข้ารอบ
เขาเราไปไหน
ที่เราเล่นเหมือนเนี้ยคือเข้ารอบไป อาเซียน 2007
แล้วเรา
บอลโลกเหรอ
เล่นเพื่อ
อาเซียน
อ๋อ
อ๋อ แล้วเราเล่นเพื่อไป
อืม
คัดตัว
ที่ไหน
อย่างนี้เหรอ
ไปชิงที่ไหน
ไปอาเซียน
เอาแค่อาเซียนแต่มีซาอุด้วย
ทำไมเหนื่อยจังวะกูเนี่ย
ศรีลังกา ศรีลังกาอา
สาลังกี
ศรีลังกาอาเซียนเหรอ
ไม่นะ
ก็เจอวันนี้อ่ะ
ดีเดี๋ยวกูจะ คงไม่มีคำว่าเอเชียในหัวกูหรอกมั้ง มันทวีปเอเชีย
อ่า
อืม
แข่ง
อืม
เพื่อนำ คงไม่คำว่าตอรอสระอารอเรือ
ไม่ โต
เพื่อนำแชมป์อะ
อืมอืม
ไปต่อไป ไปไว้กันต่อไป ไม่
วันนี้ต้องถามใครมาดามแป้ง
โอลิเวอร์แหละต้องถามโอลิเวอร์แล้วล่ะเขาวเนี้ยถาม
อ่ะถ้าอยู่ไทย เราก็รู้ว่า เตะอะไรชิงอะไร
ชิงแล้วได้อะไร
นี่ไง ก็ไม่รู้เลยถึงถาม
กรรมการ
ผิด
เหี้ยไม่รู้เหี้ย
ผมว่ากะหลอกพี่โจ้กรรมการแต่จริงๆไม่ใช่
เขารอบ
นะ
อืม
เปล่า
เปลี่ยนกับซ้าย
VAR
ไม่มี VR ไปตั้งนานแล้ว
ประตู
เออไปอีก
ไม่มี
มันไกลเคียงเหมือนกัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โหย